แอบถ่ายเหรอ เอายังสคริปต์สวัสดีค่ะก่อนนะ เพราะว่าโจขับเอง
แล้วทำ
พอจะมีชื่อเสียงค่ะบางคนที่โจรู้จักเขาเนี่ยเขาก็ไม่รู้จักโจเลยค่ะ ยังไม่ได้ซ้อม โจยังไม่ได้ซ้อมค่ะวันนี้ โจก็ลุกมากิน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว กันอยู่ก็คือพี่เขานัดเช้าอ่ะเนาะ พี่เขาก็ตื่นตั้งแต่8 โมงอะค่ะแต่ว่า <laughs> โจตื่น9 โมงเดี๋ยว ก็ปกติโจจะตื่น9 โมงเช้านะคะแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เอาจริงๆจะนอนต่อ <laughs> จะขำอ่ะ
แล้ว
เดี๋ยว ก็ ใช้เวลาซ้อมประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ <laughs> จะตอบได้เนี่ยแบบ <laughs> พี่อย่าขำนะ
เออ
ที่นี่ก็ประมาณ6 โมงอะค่ะก็6 โมงครึ่งโจก็กลับเลย โจยังไม่กลับ กลับมันยังไม่กลับอะไปซ้อมร้องเพลงคนเดียว มันไม่ตรงสคริปต์เดิมอะ พี่ลืมป่ะพี่ช็อตป่ะลืมอะโจช็อตอะ
ตามเลย โอเค
หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเนื้อร้องหรือทำนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาทำดนตรีอะไรออกมาโจก็สั่งเขารื้อหมดเลยค่ะ โจก็สั่งให้เขาทำใหม่ค่ะให้เขารื้อหมดเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ ที่เห็นก็ อย่างที่เห็นนะคะ อย่างที่เห็น ก็ร้องเองอะค่ะ ไม่เกี่ยว